ตำแหน่งผู้รักษาประตูหัวใจสำคัญของเกมรับ และในโลกฟุตบอลยุคใหม่ พวกเขาไม่ได้แค่เซฟลูก แต่ต้องเป็นจุดเริ่มต้นของเกมรุกอีกด้วย แต่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว ทำไมตำแหน่งนี้ถึงยังเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ จากตำนานอย่างปีเตอร์ชไมเคิลและเอ็ดวินฟานเดอร์ซาในทวารที่เป็นดั่งกำแพงเหล็กในวันที่สโมสรยิ่งใหญ่ สู่ยุคที่เราเริ่มมีคำถามมากกว่าความมั่นใจ แม้ว่าดาบิดเดเคอาจะเคยคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของทีมหลายสมัย แต่ในยุคที่ผู้รักษาประตูต้องใช้เท้าได้ดี ความกดดันเริ่มตามมา ความผิดพลาดเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ถูกขยายในทุกๆเกม ปี 2023 ยูไนเต็ดตัดสินใจครั้งใหญ่ คว้าตัวอังเดรโอนาน่าจากอินเตอร์มิลานเพื่อนำความทันสมัยมาสู่ทีม แต่ปัญหาคือโอนาน่าเริ่มต้นได้ไม่ดีเลย ความมั่นใจแฟนบอลสั่นคลอน ความผิดพลาดเกิดขึ้นซ้ำๆ แม้จะมีจุดแข็งเรื่องการออกบอล แต่เกมรับกลับไม่มั่นใจเหมือนเดิม แม้จะเริ่มปรับตัวและมีเกมที่น่าประทับใจอยู่บ้าง แต่คำถามเดิมก็ยังคงวงเวียนอยู่เสมอ เขาคือคำตอบระยะยาวที่แท้จริงหรือเปล่า ซึ่งก็มีข่าวลือหนาหูว่ายูไนเต็ดกำลังพิจารณาทางเลือกใหม่ ทั้งการคว้าผู้รักษาประตูเพิ่ม หรือแม้กระทั่งขายโอนาน่าหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจพอ แล้วผู้รักษาประตูสำรองอย่างอันไทบายินดี และทอมฮีตันล่ะ คำตอบคือยังไม่มีใครได้รับโอกาสจริงจังมากพอ และยังไม่สามารถแย่งตำแหน่งมือหนึ่งได้เลย สุดท้ายปัญหานี้ไม่ได้จบที่ฝีมือเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของความเข้ากันได้กับระบบ ความสม่ำเสมอในทุกเกม และความมั่นใจที่ถ่ายทอดไปถึงแนวรับทั้งทีม แล้วคุณล่ะคิดว่าใครคือผู้รักษาประตูที่เหมาะสมที่สุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของปีศาจแดง สวัสดีครับ